สวัสดีครับคุณผู้ชม ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ช.วัชรพลนะครับ วันนี้อยู่กับ Caterpillar สามสองศูนย์ จี ซี ตัวนี้เป็นตัว Next Gen นะครับ คันนี้เป็นเบอร์หนึ่งครับผู้ชม ก็เป็นหน้างานของทีมงานบุรีรัมย์ธงชัยก่อสร้างครับ คันนี้ผมเองยังไม่เคยถ่ายนะครับ ยังไม่เคยถ่ายยังไม่เคยรีวิวคันนี้ แต่ว่าเคยเจอแต่เบอร์สองครับ คันนั้นยังไม่ติดฟิล์ม เป็นคันที่มาใหม่ ใหม่สุดครับผู้ชม แต่ว่าคันนี้ก็ออกมาก่อนครับ ติดฟิล์มเรียบร้อย โอ้ มีอาการตูดกระดกครับ ตอใหญ่เหมือนกันครับผู้ชมแต่ว่าตอนนี้ น่าจะออกไม่ยากเหมือนตอนนั้นครับเพราะว่าตอนนั้นมันขุดได้แค่สองฝั่ง มันขุดรอบไม่ได้ครับผู้ชมถ้าขุดว่าถ้าเกิดว่าขุดรอบได้ก็คือจะเอาออกง่ายนะครับ เสียงเครื่องยนต์ค่อนข้างจะดังแบบนิ่มนวลครับผู้ชม ได้ยินแต่เสียงปั๊มเสียง pressure นะครับ เวลาฉีดน้ำมันไฮดรอลิกเข้ากระบอกนะครับผู้ชม โอ้ เล่นงัดให้มันขาดไปเลยครับเอาละครับผู้ชมเหลือมุมสุดท้ายครับตอนนี้โอ้รถเยอะผู้ชมโอ้ลมผมพับ <laughs> โอ้ เริ่มจับกระเยื่อนแล้วครับโอ้ มาแล้วครับผู้ชมโอ้เป็นก้อนกลมๆเบ้อเร่อเลยครับอ๋อมันหนักเลยลูกพี่ต้องแซะดินออกก่อนอืมเบลเลอร์เบลเลอร์เบลเลอร์บลาเลยผู้ชมเอ้ย เอา ขึ้นได้แล้วครับสบายมากคุณผู้ชม ด้วยความที่เขาเป็น ล้อแท็กหรือว่าล้อตีตาขาบด้วยแหละครับ ไม่เหมือน ตอนที่ผมไปถ่าย ล้อยางครับ เอ็กซ์ ซี เอ็ม จี สองหนึ่งศูนย์ ดับเบิลยู บี ที นะครับ ตอนนั้นใช้เวลาเอาตอขึ้นค่อนข้างยากครับตอเล็กกว่านี้อีกคุณผู้ชม แต่ว่ามัน เป็นล้อยางครับมัน ล้อมันปั่นฟรีทิ้งนะฮะ เอาครับผู้ชมเรามาฟังหรือว่าเรามาดูข้อมูลส่วนตัวของเขานะครับ Caterpillar สามสองศูนย์ จี ซี Next Gen ก็เป็นตัว จี ซี ตัวล่าสุดครับผู้ชม เป็นรถขุดของอเมริกานะครับ ใช้เป็นเครื่องยนต์ แล้วก็ปั๊มของ Cat เองนะครับผู้ชม เครื่องยนต์เป็น Cat C สี่จุดสี่ นะครับ เป็นเครื่องยนต์สี่สูบ common rail เทอร์โบระบายความร้อนด้วยน้ำ หนึ่งร้อยสี่สิบหกแรงม้าครับผู้ชม ก็ถือว่าทำงานคล่องแคล่วเหมือนกันครับ ใช้เป็น roller เจ็ดตัว carrier สองตัวครับใบแท็กจัดอยู่ในไซส์มาตรฐานแปดสิบเซน คันนี้ boom arm ไม่มีเสริมสามแฉกนะครับขนาดความกว้างของปุ้งกีอยู่หนึ่งคิว เป็นปุ้งกีห้าฟันนะครับ เป็นรถสีเหลืองกระบอกดำครับผู้ชมคันนี้ เป็นรถของทีมงานบุรีรัมย์ธงชัยก่อสร้าง มาใหม่ๆหมาดๆผู้ชมคันนี้เป็นเบอร์หนึ่งครับ มีเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สองไม่ติดฟิล์มเบอร์สองนี่ผมถ่ายจน <laughs> ไม่รู้จะรีวิวยังไงแล้วผู้ชมเบอร์สองถ่ายเยอะมาก แต่ว่าเบอร์หนึ่งก็ ที่เขาแนะนำมาบอกว่าให้ไปถ่ายเบอร์หนึ่งหน่อยอยู่ ทางไปอำเภอป่าติ้วนะครับผมก็ตามมาเอา รับชมกันต่อคลิปหน้า อี พี หน้าครับผู้ชมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ กดติดตามกด See First ช่องช.วัชรพลด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ ลาละครับ